เครื่องหมายวรรคตอน ทำไม
ไม่งงอย่างนี้
ครูสอน
มาหลายปี
หนู
ไม่รู้เรื่องเลย
ทำไมมันเป็นอย่างนั้น มันเป็นเพราะฉัน
ใช่ไหม
จงจำให้ขึ้นใจ หน้าตามันเป็นอย่างนี้ อัศเจรีอัศเจรีไปยานน้อยไปยานน้อยไปยานใหญ่ไปยานใหญ่ ปรัชนีปรัชนีเครื่องหมายทับเครื่องหมายทับ
อัญญประกาศ
อัญญ
ประกาศ
จุดไข่ปลา
จุดไข่ปลา
ไม้ยมกไม้ยมกเครื่องหมายวรรคตอน ไม่งงแล้วใช่ไหม คงจำได้ขึ้นใจ ถามที่ไรตอบทันที ถ้าถามก็บอก ทำมืออย่างนั้นทำมืออย่างนี้ อ้าวลุกขึ้นมาสิ ฝึกไปพร้อมๆกัน นะขะลิขิ
นะขะ
ลิขิตสัญญา
ประกาศ
สัญญา
ประกาศ
บุพสัญญา
บุพสัญญา
มะ
มหภาคมหภาค ยังมีอีก